ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น
สวัสดีคอบอลทุกท่านครับ ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับ ปลอดภัยไม่มีโกงแน่นอน มีเกมมากกว่า สองพัน เกมให้เลือกเล่น จบครบในเว็บเดียวเลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ First Comment ฝากลงไปติดตามกันด้วยนะครับ
ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ แฟนงูใหญ่รอเฮอินเตอร์เตรียมปิดดิวฮาคิมี่ week หน้า สื่อเลียนตีข่าวงูใหญ่อินเตอร์มิลานเตรียมจะปิดดิวคว้าตัวอัชลาฟฮาคิมี่แบ็คขวาจอมบุกของเรอัลมาดริดภายในสัปดาห์หน้านะครับหลังจากทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันได้เรียบร้อยอินเตอร์มิลานสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีกาโชซิลาอิตาลีเตรียมที่จะยืนยันการคว้าตัวอัชลาฟฮาคิมี่แบ็คขวาดาวรุ่งชาวโมร็อกโกของเรอัลมาดริดยอดทีมแห่งศึกเวทีลาลิกาสเปนมาเสริมทัพภายในสัปดาห์หน้าตามการรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาเลียสื่อกีฬาของอิตาลีแหละครับโดยตอนนี้ทั้งสองสโมสรตกลงทุกอย่างกันได้เรียบร้อยนะครับซึ่งสกายสปอร์ตก็ระบุว่าค่าตัวของฮาคิมิอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทบวกกับโบนัสที่ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นอีก ห้า ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทโดยคาดกันว่าดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจะเดินทางมายังประเทศอิตาลีเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายภายในวันจันทร์หรือวันอังคารช่วงสัปดาห์หน้านะครับก่อนจะจรดปากกาสัญญาร่วมก๊วนงูใหญ่เป็นเวลา ห้า ปีทางนี้ตลอดช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาฮาคิมี่ถูกปล่อยตัวให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมใช้งานและก็สามารถทำงานได้โดดเด่นมากๆนะครับโดยลงเล่นให้กับเสือเหลืองไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม นัดทำไป สิบสอง ประตูกับอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์แหละครับ สื่อเลียนปูดแมนซิตี้เต็งซิลคูลิบารีเสริมหลัง เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่อแววจะได้ตัวคาลิดูคูลิบารียอดปราการหลังนาโปลีมาร่วมก๊วนถึงแม้ตัวนักเตะได้รับความสนใจจากทั้งลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามแหละครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มหาเศรษฐีเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นทีมเต็งที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะได้ตัวคาลิดูคูลิบารีเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของนาโปลีทีมดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมาเสริมทัพหลังจากจบฤดูกาลนี้แหละครับตามการรายงานจากอิลมัตติโนสื่อของอิตาลีโดยใช้คำว่านาโปลีกำลังต้องการกอบโกยเงินเข้าสโมสรนะครับหลังจากที่เจอวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และคูลิบารีคือหนึ่งในนักเตะดาวดังที่พวกเขาพร้อมขายซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงสาลิกาดงนิวคาสเซิลก็ต่างมีข่าวให้ความสนใจคว้าตัวไปร่วมทัพนะครับอย่างไรก็ตามอิลมาติโนระบุว่าเรือใบสีฟ้ากลายเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวปราการหลังทีมชาติเซเนกัลในวัย ยี่สิบเก้า ปีไปร่วมก๊วนเนื่องจากเจ้าตัวอยากร่วมงานกับกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาถึงแม้แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังสุ่มเสี่ยงที่จะโดนแบนทั่วยุโรปเป็นเวลา สอง ฤดูกาลก็ตามแหละครับนอกจากนี้ตามรายงานข่าวยังระบุด้วยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับนาโปลีพร้อมจะปิดดีลกันที่ราคา แปดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับขณะที่คูลิบารีจะจรดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยแหละครับ เซอร์ไพรส์ล็อบเบน comeback จาก retire ช่วยต้นสังกัดเก่า เรียกได้ว่าทนกลิ่นสาบลูกหนังไม่ไหวนะครับ เพราะว่าล่าสุดอาเยนร็อบเบนอดีตปีกดาวดังของบาเยิร์นมิวนิกและก็เชลซี confirm กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้ง ด้วยการสัญญากับโกรนิงเกนแหละครับ อาเยนร็อบเบนตำนานปีกทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย สามสิบหก ปี ประกาศยืนยันตนได้ตัดสินใจกลับมาเตะฟุตบอลอีกครั้ง และเซ็นสัญญาที่จะลงเล่นให้กับโกรนิงเกนต้นสังกัดเก่า ในศึกเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยร็อบเบนเองเพิ่งประกาศเลิกเล่นฟุตบอลสดๆร้อนๆในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว หลังจากที่อยู่รับใช้บาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรในศึกหนังเวทีบันเดสลีกาเยอรมนีครบ สิบ ปีพอดี แต่ว่าสุดท้ายอดีตแข้งของเชลซีและเรอัลมาดริดตัดสินใจหวนกลับมาสวมสตั๊ดอีกครั้งนะครับ เพื่อช่วยต้นสังกัดแรกในอาชีพการค้าแข้งของเขา ซึ่งกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลังเจอวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ทั้งนี้ร็อบเบนเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของโกรนิงเกนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพัน นะครับ โดยลงเล่นให้กับทีมไปทั้งสิ้น ห้าสิบสอง นัด ทำไป สิบสอง ประตู ก่อนย้ายไปร่วมทีม พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ในปี สองพันสอง ละครับ จากนั้นก็โยกไปค้าแข้งที่อังกฤษกับเชลซี ต่อด้วยที่สเปนกับเรอัลมาดริด แล้วก็ไปประสบความสำเร็จอย่างมากกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ